บท ที่ 53 การหมิ่นประมาท ฮู่อูเดินมาที่ประตูของโรงประมูล ตอนนี้โรงประมูลเฉิงเทียนถูกล้อมรอบไปด้วยผู้คนแต่ส่วนใหญ่แล้วไม่ได้คิดที่จะเข้าไปพวกเขาแค่มุงดูอยู่ตรงหน้าประตู เพราะพวกเขาทุกคนมาเพื่อดูสัตว์วิญญาณกลายพันธุ์ว่ามันเป็นอย่างไร เจ้านี่คือสัตว์วิญญาณกลายพันธุ์งั้นหรือมันดูภูมิใจในตัวเองมาก มันดูศักดิ์สิทธิ์มาก ปีกของมันก็เหมือนปีกของผู้ศักดิ์สิทธิ์ในตำนาน มันเป็นการกลายพันธุ์ที่ดีมาก ช่างหายากมาก ถ้าข้ามีมันบ้างก็คงจะดี อย่าคิดมากหน้าการกลายพันธุ์ของสัตว์วิญญาณนั้นเกินกว่าจินตนาการของพวกเราอยู่แล้วแม้แต่ในเมืองหลวงของอาณาจักรการเป็นเจ้าของสัตว์วิญญาณกลายพันธุ์ก็เอาไปอวดใครๆได้สบายๆฝูงชนกำลังพูดคุยกันแซงแซ่ ว่าแต่ทำไมเจ้าหนุ่มคนนี้ถึงมาเปิดประมูลที่หน้าประตูคนที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นถาม ซึ่งคนใกล้ๆก็อธิบายว่าเจ้าไม่รู้งั้นหรือเจ้าหนุ่มคนนี้กำลังจะตั้งประมูลผ่านโรงประมูลเฉิงเทียนแต่ผู้ประเมินราคาของโรงประมูลคิดว่าของที่เขานำมานั้นไร้ค่าจากนั้นขับไล่เขาออกไป อะไรนะสัตว์วิญญาณกลายพันธุ์เนี่ยนะไร้ค่าคนที่ได้ยินพูดด้วยความแปลกใจ บางที มาตรฐานของโรงประมูลเฉิงเทียนอาจจะสูงกว่าที่พวกเราคิดก็ได้ แม้แต่สัตว์วิญญาณกลายพันธุ์ยังไม่ได้รับการยอมรับในชั้นวางของโรงประมูลเฉิงเทียนแสดงว่ามาตรฐานคงจะสูงกว่าของคฤหาสน์ชวนเทียนอีกละมั้งมีคนพูดประชดประชัน ผู้ใช้พลังวิญญาณธรรมดาธรรมดาอย่างพวกเราคงไม่ต้องตั้งประมูลอะไรแล้วมั้งขืนไปลองตั้งคงถูกขับไล่ออกไปให้ขายหน้ากันพอดี ไปเสนอที่คฤหาสน์ชวนเทียนยังมีลุ้นสักกว่าเรื่องการประมูลพวกเขาอาจจะมีมาตรฐานสูง แต่พวกเขาก็มีทัศนคติที่ดีกว่าพวกเขาไม่เคยไล่แขกออกไปส่งๆแบบนี้ ใบหน้าของฮู่อูเปลี่ยนเป็นซีดเซียวเมื่อเขาได้ยินคำพูดเหล่านี้ บ้าจริงมันเป็นอย่างนี้ได้อย่างไรกัน ของที่จะนำมาตั้งประมูลของเจ้าหนุ่มคนนี้เห็นได้ชัดว่าเป็นดอกไม้ฟีนิกซ์ไงมันกลายเป็นสัตว์วิญญาณกลายพันธุ์ไปได้ล่ะ ฮู่อูรู้สึกโกรธเกรี้ยวยิ่งนักเขามองมาที่แผงตั้งประมูลของลั่วอูและสายตาก็ถูกดึงดูดโดยแรงสายกลายพันธุ์ในทันที สายตาของเขานั้นเฉียบแหลมถึงกลายมาเป็นผู้ประเมินราคาอาวุโสของโรงประมูลได้ นอกจากนี้เขายังทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลของหน่วยตรวจสอบสินค้า เขาสามารถมั่นใจได้เลยว่านกตัวนั้นเป็นแร้งทรายอย่างแน่นอน ไม่จริงน่า มันเป็นสัตว์วิญญาณกลายพันธุ์จริงๆหัวใจของฮู่อูเย็นเฉียบ มันจบแล้ว เจ้านายใหญ่ได้เอาเขาตายแน่ๆลั่วอูชำเลืองมองไปที่ฮู่อูอ้าผู้ตรวจสอบสินค้าฮู่ทำไมท่านไม่รับรองแขกพิเศษ ในโรงประมูลของท่านต่อละวิ่งออกมาที่ประตูเพื่อเดินไปรอบๆทำไม ฮู่อูได้แต่กัดฟันแน่นเขารู้ดีว่าเขาไม่สามารถว่าอะไรอีกฝ่ายได้ หากท่านจะประมูลสัตว์วิญญาณตัวนี้ทำไมท่านไม่เรียกข้าและทำไมท่านไม่พูดถึงมันเลย ตรงนี้มีคนเยอะเต็มไปหมดและเสียงก็ดังมากเกินไปด้วยฮู่อู่พูดด้วยเสียงต่ำตอนนี้เขาต้องทำให้ดีที่สุดเพื่อแก้ไข ลั่วอู่พูดเบาๆไม่ข้ากลัวว่ามูลค่าของที่ข้านำมาประมูลจะต่ำเกินไปแล้ว ข้าจะถูกขับออกไปอีกครั้ง ฮู่อู่รู้สึกละอายใจและโกรธ เด็กหนุ่มคนนี้ช่างน่ารังเกียจยิ่งนักโชคร้ายแท้ๆที่เขาต้องมาเจอกับอีกฝ่าย ในขณะเดียวกันมู่เฉิงก็เดินมา เขาเห็นอักษรบนแผ่นไม้จากนั้นปากของเขาแสดงให้เห็นว่ากำลังเยาะเย้ย ราคาตั้งต้นเท่ากับหินสายรุ้งน่าสนใจดีนี่ การที่เขานำหินสายรุ้งมาประมูลแล้วอีกฝ่ายใช้หินสายรุ้งเป็นราคาตั้งต้นไม่ต่างไปจากการหักหน้าของเขา แล้วเจ้าสนใจอะไรล่ะลั่วอูถามอย่างเงียบๆ ดวงตามู่เฉิงแคบลงเล็กน้อยและน้ำเสียงของเขาก็เย็นชาขึ้นนี่เจ้ากำลังท้าทายข้าหรือดีข้าไม่โดนท้าทายแบบนี้มานานแล้ว มู่เฉิงของหนานจุนนั้นไม่ใช่คนอ่อนแอเขาหมกมุ่นอยู่กับการต่อสู้มาตั้งแต่เด็กเขาเคยไปที่ค่ายทหารเพื่อฝึกฝนตัวเองจนเป็นนักรบที่แท้จริงในสนามรบ โดยเฉพาะสัตว์วิญญาณทั้งสองของเขา ราชันสุนัขโลหิตผู้กระหายเลือดและดุร้ายมันเป็นสัตว์วิญญาณระดับเงินแต่ด้วยที่เขายอมเสียค่าใช้จ่ายมหาศาลเขาขอให้ผู้ปรับแต่งระดับสูงเสริมพลังให้มันจนกลายเป็นระดับทอง อินทรีปีกเหล็กนกที่มีขนาดใหญ่มากและมีขนคมกริบเหมือนดาบเหล็ก มันสามารถหมุนพายุดาบใบใหญ่และฉีกศัตรูด้วยการกระพือปีกเรียกได้ว่าอันตรายมาก ข้าไม่ได้ต้องการยั่วยุท่านข้าแค่อยากรู้ว่าระหว่างหินสายรุ้งของท่านหรือสัตว์วิญญาณของข้าอะไรจะมีมูลค่ามากกว่ากันลั่วอู่ไม่ได้เกรงกลัว เขาไม่ได้ตั้งใจจะยั่วอีกฝ่ายแต่โกรธทัศนคติของโรงประมูลเฉิงเทียนเสียมากกว่า การที่ลั่วอู่ไม่ได้อยากจะสร้างปัญหาไม่ได้หมายความว่าเขากลัว ลั่วอู่รู้สึกหงุดหงิดมากกับทัศนคติที่หยิ่งและไม่มีความละอายในการลัดคิว ไม่มีคนกล้าท้าทายเจ้ามานานงั้นหรือ อย่าพูดให้ขำไปหน่อยเลยในเมื่อข้าก็ยังอยู่ตรงนี้ทันใดนั้นก็มีเสียงแผ่วเบาดังขึ้นมา ขนคิ้วของมู่เฉิงกระตุกใครกัน จะเป็นใครได้อีกล่ะชูจงฉวนก้าวออกมาจากด้านข้างของฝูงชน มู่เฉิงขมวดคิ้วเจ้านี่เอง ทำไมถึงมาที่นี่กัน เจ้ายังมาได้ แล้วทำไมข้าจะมาไม่ได้ชูจงฉวนโบกพัดในมือเบาๆอยู่ห่างๆมู่เฉิงโกรธมาก เขาคนนี้เป็นคนกล้าท้าทายเขาในทุกๆวันแต่ก็ยังมีชีวิตอยู่อย่างลอยหน้าลอยตา เขาไม่สามารถปฏิเสธความจริงนี้ได้ ชูจงฉวนเป็นคนแปลกๆแต่ในแง่ของความสามารถ ในฐานะผู้ใช้พลังวิญญาณอีกไม่นานเขาจะไปถึงระดับทองทั้งๆที่เป็นแบบนั้นเขากลับไม่รีบร้อนที่จะหาสัตว์วิญญาณตัวที่สอง เขาไม่รู้ว่าทำไมหมอนี่ถึงเอาแต่พูดเรื่องไร้สาระตลอดทั้งวันเพื่อติดตามความงามขั้นสูงสุดอะไรของมันก็ไม่รู้ ถึงอย่างนั้นเขาก็แข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อสัตว์วิญญาณตัวแรกของเขาคือสัตว์วิญญาณธาตุไฟลึกลับไม่ทราบคุณสมบัติและทักษะแต่ประสิทธิภาพในการต่อสู้นั้นแย่มาก อย่างไรก็ตามด้วยที่มีเพียงฉูจงฉวนที่มีความเข้าใจในพลังวิญญาณระดับสูงเท่านั้น ที่สามารถจับคู่กับภูตวิญญาณของเขาได้อย่างไร้กาจเขาจึงถูกเสนอชื่อให้เป็นผู้พิทักษ์คู่ทางใต้ของมณฑลรวมกับมู่เฉิง เจ้าต้องการจะสนับสนุนเจ้าหนุ่มคนนี้เหรอมู่เฉิงกล่าวอย่างเยือกเย็น ฉูจงฉวนกรอกตามีอะไรผิดปกติหรือไงคนที่ขายของดีแบบนี้เจ้าจะไม่สนับสนุนหรือยังไง อะไรผิดปกติกับสมองของเจ้าหรือเปล่า บรรยากาศเริ่มตึงเครียดขึ้นมา ทันใดนั้นมู่เฉิงก็กล่าวขึ้นว่า ข้าได้ยินมาว่าผู้ปรับแต่งพลังวิญญาณมีวิธีพิเศษ ในการเปลี่ยนสัตว์วิญญาณชั่วคราวแต่ข้าไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะ ผู้คนงงงวย มู่เฉิงถึงพูดแบบนี้ขึ้นมา อย่างไรก็ตามมันสะท้อนให้เห็นว่าเขาตั้งใจจะทำบางสิ่งบางอย่าง ฮู่อูรีบพูดคล้อยตามใช่มันมีวิธีแบบนั้น เขาตื่นเต้นเพราะมู่เฉิงดูเหมือนจะอยู่ข้างเขาไม่ว่าต้นกำเนิดของสัตว์วิญญาณของเจ้าหนุ่มจะดีแค่ไหนแค่พูดจากดมันลงไปให้แย่ก็พอ จากนั้นเขาก็มองดูที่นกหน้าโง่ข้าบอกแล้วว่านี่ว่ามันเป็นแร้งทรายธรรมดา เขาคงจะมีวิธีพิเศษในการเปลี่ยนรูปลักษณ์มันเฉยๆ เกิดความโกลาหล ที่ว่ามันเป็นสัตว์วิญญาณกลายพันธุ์มันไม่เป็นความจริงงั้นเหรอ มันเป็นของปลอมหรือเปล่าถ้าเป็นเช่นนั้นมันก็ล้อกันเล่นมากเกินไปแล้วพวกเขาตื่นเต้นมากที่ได้เห็นสัตว์วิญญาณกลายพันธุ์ ข้าขอสาบานในฐานะผู้ประเมินราคาอาวุโสของที่นี่ว่าแร้งทรายตัวนี้เป็นแร้งทรายธรรมดาไม่ใช่สัตว์วิญญาณกลายพันธุ์ ฮู่อูพูดโดยไม่ได้สนใจเรื่องอื่นเลย คำพูดของผู้ประเมินราคาอาวุโสน่าจะยังคงมีน้ำหนักอยู่บ้าง ผู้คนมากมายเริ่มที่จะเชื่อ นกหน้าโง่รู้สึกโกรธ มันกระพือปีกของมันราวกับว่ากำลังประท้วง มันเชื่อว่ามันเป็นรูปลักษณ์ที่หล่อเหลาและมีเสน่ห์ที่สุดและเจ้ามนุษย์ที่น่ารังเกียจนี่กำลังใส่ร้ายมัน น่าเสียดายที่มันไม่สามารถพูดได้ ชูจงชวนรู้สึกประหลาดใจว้าวเจ้ากล้าใช้วิธีไร้ยางอายยิ่งนี้เลยหรือ แล้วเจ้าแน่ใจหรือไงว่าเจ้านกนี่ไม่ใช่สัตว์วิญญาณที่เปลี่ยนรูปร่างด้วยวิธีพิเศษเฉยๆหน้าเขาพูดเบาๆทำให้ฉูจงฉวนลังเล มันเป็นเรื่องของความชำนาญเฉพาะทาง ตามธรรมชาติความสามารถในการประเมินของเขาในแง่นี้น้อยกว่าของผู้ประเมินราคาสินค้า ฉูจงฉวนมองไปที่ลั่วอูอย่างหมดหนทางเหมือนจะพูดว่าขอโทษที่ข้าช่วยเจ้าไม่ได้ ในทางกลับกันฮู่อูมองไปที่ลั่วอูด้วยสีหน้าดูอันตราย เจ้าต้องไม่ใช่คนดีแน่ ดังนั้นข้าจึงไล่เจ้าออกไปแถมตอนนี้เจ้ายังใช้สัตว์วิญญาณแบบนี้เพื่อสร้างความยุ่งยาก และความเสียหายต่อชื่อเสียงของโรงประมูลเฉิงเทียนเอาตัวเขาออกไปแล้วริบสัตว์วิญญาณนั้นไปด้วยข้าต้องการตรวจสอบมันอย่างระมัดระวัง ฮู่อูนึกเยาะเย้ยอยู่ในใจเมื่อหลัวอูถูกจับตัวไปก็ไม่สามารถบอกความจริงกับเขาได้ ลั่วอูตกตะลึง เขาไม่คาดคิดว่าฮู่อูจะไร้ยางอายถึงเพียงนี้อีกฝ่ายถึงขนาดที่พูดโกหกได้หน้าด้านๆแบบนี้ บทที่ 54 การรับรอง ท่านหวังฉีได้โปรด ยินนานประธานโรงประมูลเฉิงเทียนพยายามเชิญแขกผู้มีเกียรติให้เข้าร่วมงานประมูลในโรงประมูลเฉิงเทียนแห่งนี้ เพื่อหารือเกี่ยวกับการประมูลสินค้า การประมูลสินค้าประจำปีของคฤหาสน์ชวนเทียน ดวงตาของผู้คนจำนวนมากกำลังจับจ้องมาที่พวกเขา ข้าต้องการให้ประธานหยินเป็นผู้นำการประมูลครั้งนี้ ผู้บรรยายที่มีความมั่งคั่งเขาพูดขึ้นด้วยรอยยิ้ม พร้อมกับสวมแหวนหยกไว้ที่นิ้วมือ หยินนานยิ้มอย่างมีความสุข ผู้ชายร่างอ้วนคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดา หนึ่งใน9ผู้ดูแลของคฤหาสน์ชวนเทียนเขาเป็นที่รู้จักในนามผู้ดูแลอันดับ7เขามีชื่อเสียงในโลกธุรกิจเขาเป็นชายร่างใหญ่ การประมูลสินค้าในครั้งนี้ของคฤหาสน์ชวนเทียนแห่งเมืองหมิงหนานเขาได้รับตำแหน่งประธานในการประมูลครั้งนี้ มันเป็นเกียรติอันสูงส่งที่ได้เชิญผู้ยิ่งใหญ่เพื่อหารือเกี่ยวกับธุรกิจของโรงประมูลเฉิงเทียน ไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่โรงประมูลเฉิงเทียนของพวกเขาสามารถร่วมมือกับคฤหาสน์ชวนเทียนได้แต่ยังสามารถแบ่งปันส่วนแบ่งของการประมูลสินค้าได้อีกด้วย ท่านหวังฉีเขาเป็นอัจฉริยะในการทำการค้า เราไม่ได้พูดเกี่ยวกับระยะทางแต่เราจะพูดถึงอนาคตอันใกล้นี้ กล่าวว่าผู้ดูแลอันดับ7รวบรวมฝูงนกกางเขนทรายในพื้นที่ป่าหงชานกกางเขนทรายเหล่านี้มีเสียงร้องเพลงอันไพเราะและงดงาม ซึ่งมันเป็นเสียงเรียกของธรรมชาติ นกกางเขนทรายชนิดนี้จะตายเมื่อมันออกจากทะเลทราย ดังนั้นมีเพียงคนในพื้นที่ป่าหงชาและหุบเขามรณะเท่านั้นที่โชคดีพอที่จะได้ยินเสียงจากธรรมชาติแห่งราชวงศ์มังกรเร้นกาย อย่างไรก็ตามผู้ดูแลอันดับ7มีฝูงนกกางเขนทรายที่สามารถปรับตัวให้มีชีวิตอยู่ได้ทุกที่ ผู้ดูแลอันดับ7ฝึกฝูงนกกางการทยเข็นและแทนที่เขาจะขายพวกมันเขากลับมอบมันให้กับคฤหาสน์องค์ชาย องค์ชายเฉินเขานำฝูงของนกกางเขนทรายไปในงานเลี้ยงเพื่อแสดงเสียงร้องเพลงอันไพเราะของพวกมันแขกทุกคนได้หลงใหลในเสียงอันไพเราะนี้ เจ้าแห่งราชวงศ์มังกรเร้นกายมีความสุขมากที่ได้รับสมบัติจำนวนมากขนาดนี้มา องค์ชายมีความสุขมากในคืนวันนั้นเขาเข้าไปที่สำนักงานใหญ่ของคฤหาสน์ชวนเทียนกล่าวกันว่าแม้กระทั่งประธานแห่งคฤหาสน์ชวนเทียนยังรอต้อนรับการมาของเขา องค์ชายซื้อฝูงนกกางเขนทรายที่มีมูลค่ามากกว่า 100,000 หินวิญญาณเป็นของตัวเอง กล่าวกันว่าการขยายสำนักงานใหญ่ของคฤหาสน์ชวนเทียนต้องใช้ความพยายามอย่างมาก ที่จะรับผลประโยชน์สูงสุดด้วยต้นทุนที่น้อยที่สุด นี่คือความฉลาดของผู้ดูแลอันดับ7กล่าวว่าผู้ดูแลสูงสุดทั้ง3คนในคฤหาสน์ชวนเทียนนั้นมองโลกในแง่ดีกับผู้ดูแลอันดับ7บางทีเขาอาจจะได้เป็นผู้ดูแลคนที่4ของคฤหาสน์ชวนเทียนก็ได้ รถม้าค่อยๆเคลื่อนไปยังโรงประมูลเฉิงเทียน แต่ที่ประตูของโรงประมูลเฉิงเทียนเกิดเสียงดังเนื่องจากผู้คนไม่เป็นระเบียบ เกิดอะไรขึ้นท่านหวังฉีถามด้วยความสงสัย หยินหนานรีบมองดูพบว่าน้ำพุด้านหน้าโรงประมูลเกิดการจลาจลจากความขัดแย้งของฝูงชน นี่มันเกิดอะไรขึ้นหยินหนานโมโหมากข้าได้เชิญแขกผู้มีเกียรติมายังสถานที่นี้พวกเจ้าจะทำให้ข้าต้องอับอายงั้นหรือ ท่านหวังฉีได้โปรดรอสักครู่เดี๋ยวข้าจะจัดการเอง หลังจากนั้นหยินหนานก็รีบผลักผู้คนจำนวนมากออกไปและป่าวประกาศให้ทุกคนรู้ว่าเขาคือท่านประธานหยิน เพื่อไม่ให้คนอื่นๆกล้าขวางระหว่างพวกเขากำลังเข้ามายังโรงประมูล เจ้าหนุ่มอย่าทำอะไรตุกติกเข้าไปจับมันจากคำสั่งของฮู่อู ผู้คุมวิ่งเข้าไปล้อมรอบลั่วอู ที่นี่คือเมืองหลวงมีคนจำนวนมากเกินกว่าที่จะต่อสู้กันได้ ดังนั้นผู้คุมจึงไม่ได้เรียกสัตว์วิญญาณออกมา ใบหน้าของลั่วอูดูน่ากลัวข้าไม่คิดว่าโรงประมูลเฉิงเทียนจะเป็นโรงประมูลที่หยาบคายเช่นนี้ฟู่ ใครกล้าสบประมาทโรงประมูลของข้าฝูงชนแยกย้ายออกไปหยินหนานได้เดินเข้ามาพร้อมกับแสดงสีหน้าแห่งความโกรธ ฮู่อูประหลาดใจท่านประธาน เขาไม่คาดคิดว่าท่านประธานจะเดินทางกลับมาเร็วขนาดนี้ ท่านฮู่ มันเกิดอะไรขึ้นเจ้าหนุ่มคนนี้เป็นใครหยินหนานถาม เจ้าหนุ่มคนนี้คือคนที่สร้างปัญหาให้กับเราขอรับท่าน ฮู่อูแต่งเรื่องราวว่าลั่วอูเป็นเจ้าหนูที่เสียมารยาทแถมพูดจาหลอกลวงว่าตนมีสัตว์วิญญาณกลายพันธุ์อีกด้วย ไล่เขาออกไป ตอนนี้กำลังมีแขกที่มีชื่อเสียงกำลังมาที่นี่ ประธานหยินหนานพูดด้วยความไม่สบายใจ ขอรับท่าน ฮู่อูรีบพยักหน้า ทันทีที่เขากระพริบตาผู้คุมได้เข้าไปล้อมลั่วอูทันที ชูจงฉวนกำลังเผชิญหน้ากับมู่เฉิงและเขาไม่สามารถทำอะไรกับเรื่องนี้ได้ ลั่วอูขมวดคิ้ว เมื่ออยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ เขาจำเป็นต้องใช้ตัวตนของตระกูลลั่วเพื่อเปลี่ยนสถานการณ์ มีแค่คนในโรงประมูลเฉิงเทียนกล้าทำกับเขาเช่นนี้ แต่ปัญหาคือถ้าเขาถูกยอมรับว่าเขาคือหนึ่งในสมาชิกของตระกูลลั่วคงง่ายกว่านี้แต่เขาเป็นชายผู้ถูกเนรเทศ ทำไมน้องชายลั่ว เจ้ามาที่นี่ทำไม ท่านหวังฉีพูดออกมาจากข้างหลังฝูงชนด้วยความมึนงง ลั่วอูตกตะลึงท่านหวังฉี นั่นคือท่านหวังฉีคนที่ซื้อนกกังเขนทรายของเขาไปงั้นหรือ ฮู่อูเป็นคนใจร้อนเขาไม่สนใจว่าท่านจะเป็นนายน้อยเจ็ดก็ขวางทางเขาไม่ได้ แต่ในเวลาต่อมาใบหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปเมื่อเขาเห็นการทักทายกันของท่านประธาน ท่านหวังฉีท่านรู้จักเจ้าหนุ่มคนนี้ด้วยเหรอ ฮู่อูใจสั่นอย่างไม่เป็นจังหวะ ใช่แล้วท่านหวังฉียิ้มแต่เจ้าหนุ่มคนนี้มีความสามารถในการปรับแต่งที่ไม่เหมือนใคร ถึงแม้ว่าข้าจะมองไม่เห็นก็ตาม ขอรับยินหนานรู้สึกประหลาดใจ แม้แต่ท่านหวังฉีก็มองไม่เห็นว่าระดับการปรับแต่งของเจ้าหนุ่มคนนี้สูงแค่ไหน ท่านหวังฉีมองไปที่ลั่วอูนายน้อยลั่วเกิดอะไรขึ้น พวกเขาใส่ร้ายข้าว่าสัตว์วิญญาณกลายพันธุ์ของข้าเป็นของปลอมลั่วอูพูดถึงสิ่งที่เขาเจอ ตั้งแต่มายังสถานที่แห่งนี้ ท่านหวังฉีมีแววตาสดใส สัตว์วิญญาณกลายพันธุ์เอามาให้ข้าดูหน่อย ในฐานะนักธุรกิจข้ามีความสนใจในสิ่งที่หายากเช่นนี้เป็นพิเศษ ท่านหวังชีเดินออกมาข้างหน้าเขามองเจ้านกโง่แต่เจ้านกโง่กลับชูคอของมันขึ้นเพื่อแสดงความไม่พอใจใส่เขา ฮ่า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 ตลกดีนี่น่าภูมิใจเสียจริงนายน้อยเจ็ดหัวเราะออกมาครั้งแรกจากนั้นใบหน้าของเขาก็เริ่มจริงจังข้าประเมินมันแล้ว ต้นกำเนิดของมันแปลกและทรงพลังมาก นี่ไม่ใช่สัตว์วิญญาณธรรมดาหลังจากการกลายพันธุ์แถมมันยังเรียนรู้ทักษะราชันผู้สง่างามอีกด้วย ซึ่งมันเป็นทักษะที่หายากมาก มันเป็นหนึ่งในสัตว์วิญญาณกลายพันธุ์ที่ทรงพลังอย่างมากแน่นอน การกลายพันธุ์นั้นเป็นเรื่องที่ไม่แน่นอน บางตัวอ่อนแอบางตัวมีการกลายพันธุ์ทางกายภาพและบางตัวก็มุ่งเน้นไปที่ความแข็งแกร่ง และสิ่งที่ทำให้แร้งทรายตัวนี้กลายพันธุ์ก็คือสิ่งหลัง ฝูงชนรู้สึกตื่นเต้น โอ้สวรรค์ แน่นอนว่ามันคือสัตว์วิญญาณกลายพันธุ์ และมันก็เป็นราชาแร้งทรายตัวจริงเสียงจริง ฮู่อู่หน้าซีดเผือดลงทันที ท่านประธานหยินหนานมองฮู่อู่ด้วยความโมโห เกิดอะไรขึ้น เจ้าหนูคนนี้มาที่นี่เพื่อประมูลสัตว์วิญญาณกลายพันธุ์แต่เขากลับได้รับการปฏิบัติเช่นนี้จากท่านงั้นหรือ การประมูลสัตว์วิญญาณกลายพันธุ์นับเป็นโอกาสดีที่จะเพิ่มชื่อเสียงให้กับเรา ฮู่อู่มองไปที่มู่เฉิงเพื่อขอความช่วยเหลือแต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่สนใจทำให้ข้ารู้สึกสิ้นหวังข้าไม่ได้ตรวจสอบอย่างละเอียด ไม่เหรอท่านประธานหยินนานทุบไปที่อกของฮู่อู่และตะโกนออกมา เจ้าไปที่โกดังและไปเป็นคนงานขนของซัก บทที่ 55 ข้าชื่อฉูจงฉวน ท้องไส้ของฮู่อู่ปั่นป่วนไปหมด ใครมันจะไปคิดว่าจะมีผู้เชี่ยวชาญด้านพลังวิญญาณมารอการระบุตัวตนของสัตว์วิญญาณกลายพันธุ์ที่ตั้งประมูลรออยู่กันพร้อมหน้าขนาดนี้ ต่อให้สถานการณ์เป็นแบบนี้แต่เขายอมรับความผิดและขออภัยการตัดสินใจก็อาจมีการเปลี่ยนแปลง ถ้าไม่ติดที่ว่าเด็กหนุ่มคนนี้เป็นเพื่อนของนายน้อยเจ็ด โอกาสที่เขาจะรอดนั้นยากมาก มันเป็นงานที่มีโอกาสในการเลื่อนขั้นยากที่สุดการเป็นคนขนสินค้าด้านในโกดังนั้น แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะได้รับความชื่นชอบชีวิตนี้ไม่ต้องคิดเกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเลย มู่เฉิงกำลังขมวดคิ้วเขาไม่คิดเลยว่าสิ่งต่างๆ จะเปลี่ยนแปลงไปเช่นนี้ โอ้ช่างน่าประหลาดใจจริงๆชูจงฉวนเองก็ขมวดคิ้วและพูดติดตลกว่ามู่เฉิงเจ้าไม่อยากจะพูดอะไรหน่อยเหรอ จะให้ข้าจะพูดอะไรล่ะข้าแค่มาที่นี่เพื่อขายของ เรื่องนี้มันเกิดจากเจ้าชูจงฉวนพูดเชิงล้อเล่นจะว่าไปแล้วดูเหมือนว่าเจ้าจะเป็นคนที่พูดเป็นคนแรกนะว่าเจ้าสัตว์วิญญาณกลายพันธุ์นี่เป็นของปลอม เจ้าจำผิดแล้วล่ะมู่เฉิงกล่าว ฮ่าฮ่าฮ่าก็ได้ถ้าเจ้าว่าอย่างนั้น ชูจงฉวนรู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันที นายน้อยตระกูลมู่ที่มีชื่อเสียงอย่างมู่เฉิงเขาคงจะไม่ได้รับอันตรายจากเรื่องนี้และก็ไม่จำเป็นต้องยุ่งเกี่ยวกับมันอีก อย่างไรก็ตามฉูจงฉวนก็มีความสุขมากที่เขาสามารถทำให้มู่เฉิงหน้าซีดพูดไม่ออกได้เขายินดีมากที่ได้เจอกับลั่วอูในวันนี้ เป็นเรื่องที่ดีมากจริงๆ มู่เฉิงนำหินสายรุ้งกลับมาแล้วหันหลังกลับไป มันเสียเวลาที่จะอยู่ที่นี่ต่อมันคงจะดีกว่าถ้าเขาออกไปก่อนแล้ว ค่อยกลับมาที่โรงประมูลอีกครั้งเพื่อขายหินสายรุ้งเขาต้องหาเวลาในการหาเงินเพื่อเข้าร่วมการประมูลสินค้า นั่นคือเป้าหมายที่มีความสำคัญสูงสุด หยินหนานมองไปที่ลั่วอู่ด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยนเจ้าหนุ่มเท่านี้ก็พอใจเจ้าแล้วสินะ ใช่แล้วลั่วอู่พยักหน้า หยินหนานกล่าวด้วยความโล่งใจเจ้าจะเข้าไปข้างในเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับการประมูลสัตว์วิญญาณกลายพันธุ์กับข้าได้หรือเปล่า ข้าสามารถสัญญากับเจ้าได้ว่าโรงประมูลของเราจะไม่คิดค่านายหน้าใดๆสำหรับการประมูลครั้งนี้ โดยทั่วไปโรงประมูลจะคิดค่านายหน้า 5% ถึง 10% หากมูลค่าของสินค้าที่ถูกประมูลสูงค่านายหน้าที่โรงประมูลได้รับก็จะสูงตาม ลั่วอูส่ายหัวไม่เป็นไรข้าไม่ต้องการทำการประมูลผ่านโรงประมูลเฉิงเทียน หยินหนานกำลังรีบพูดต่อใจเย็นใจเย็นนะเจ้าหนุ่มถึงนี่จะเป็นความผิดของโรงประมูลเฉิงเทียนก็จริง แต่ข้าจะให้บัตรสมาชิกพิเศษ เจ้าสามารถซื้อของในร้านในเครือของเฉิงเทียนพร้อมส่วนลด 20% และ ไม่เป็นไร ความโกรธของข้าหายไปแล้วลั่วอูส่ายหัว มันคือฮู่อู่ที่ใส่ร้ายข้าตั้งแต่ที่เขาถูกลงโทษเรื่องนี้ก็จบลงแล้วไม่จำเป็นต้องเก็บค่าชดเชย หยินหนานรู้สึกวิงเวียนเล็กน้อยเขาไม่เข้าใจความหมายของลั่วอู่ เจ้าหนุ่มแล้วทำไมเจ้าถึงไม่ต้องการตั้งประมูลผ่านโรงประมูลเฉิงเทียนของเรากันล่ะหยินหนานถามอย่างระมัดระวัง ลั่วอู่คิดและพูดอย่างจริงจังเพราะข้าไม่ชอบโรงประมูลเฉิงเทียนข้าไม่ต้องการเข้าประตูโรงประมูลเฉิงเทียนอีก สีหน้าของหยินหนานแปรเปลี่ยนไปเมื่อได้ยินคำนั้น เห็นได้ชัดว่าเด็กหนุ่มคนนี้ยังคงโกรธอยู่ เขาเข้าใจลั่วอู่ผิดไป นี่คือตัวตนของลั่วอู่เป็นสิ่งที่เขาเป็น ถ้าเขาโกรธจริงๆและก็เขาจะโกรธเหมารวมโรงประมูลเฉิงเทียนไปด้วยแทนที่จะบอกว่าเขาไม่ได้โกรธ มันจบแล้ว อย่างไรก็ตามดูเหมือนเขาจะยังลังเลบ้างเกี่ยวกับการกลับไปที่โรงประมูลเฉิงเทียน ตัวตนที่แท้จริงของน้องชายลั่วนั้นเป็นสุภาพบุรุษ ห่างไกลจากคำว่าคนหน้าซื่อใจคดมากหวังชีหัวเราะและตบไหล่ลั่วอู่ไปที่โรงประมูลในเครือคฤหาสน์ชวนเทียนของข้าสิสัตว์วิญญาณกลายพันธุ์นั้นมีค่าเพียงพอแล้ว สำหรับมาตรฐานการประมูลสินค้าของเราเมื่อการประมูลเริ่มขึ้นข้าจะจัดที่นั่งที่ดีที่สุดให้เจ้าเลย การประมูลสินค้า สิ่งที่สามารถขึ้นมาบนเวทีการประมูลต่างก็เป็นสินค้ามีค่าที่ไม่สามารถประเมินค่าได้ และผู้ที่สามารถมีส่วนร่วมในการประมูลสินค้าได้มีเพียงแค่คนรวยหรือผู้มีฐานะ ผู้คนต่างมองไปที่ลั่วอู่ด้วยความอิจฉา นี่เป็นโอกาสที่คนธรรมดาไม่สามารถเอื้อมถึงได้ ลั่วอู่พยักหน้าตกลง เขาประทับใจในตัวหวังฉีมากเขาคนนี้มีบุคลิกที่สดใส และตรงไปตรงมาสะดวกสบายในการเข้าหาและพูดคุย ไปกันเลยไปกันเลยไปกัน หวังฉีหัวเราะฮ่าๆแล้วนำทางลั่วอู่ไป หยินหนานได้แต่นั่งวาวุ่นที่หวังฉีเองก็จากไปด้วย ท่านหวังฉี พวกเรายังมีอะไรที่จะต้องพูดคุยกันอีก ข้ามีคอลเลกชันสินค้าหายาก ไม่ เรื่องนั้นเราค่อยพูดถึงมัน ในครั้งต่อไปที่ข้ามาที่นี่อีก หวังฉีโบกมือของเขาและไม่แม้แต่จะหันกลับมามอง หยินหนานมีสีหน้าเศร้าหมอง เขาคงจะไม่กลับมาอีกแล้ว มันจะไม่มีโอกาสหน้า เขาไม่รู้ว่าต้องใช้เวลาอีกเท่าไหร่ จึงจะเชิญเขามาเป็นแขกรับเชิญได้อีก มันแทบไม่มีโอกาสอีกเลย เขาไม่คิดว่าจะมีอีกครั้งที่ทำสำเร็จ ความเห็นอกเห็นใจและเยาะเย้ยปรากฏขึ้นในสายตาของฝูงชน ฮู่อู่เจ้าคนชั่วและคนงานคนอื่นๆทั้งหมด ด้วยออกมาหาข้าเดี๋ยวนี้ อธิบายซะว่าเกิดอะไรขึ้น หยินหนานคำรามและผู้คนในโรงประมูลเฉิงเทียนก็ได้แต่ตกตะลึง เจ้าหนุ่ม ลั่วอู่กำลังเตรียมจะไปที่รถม้าของคฤหาสน์ชวนเทียน ซึ่งเมื่อเขาได้ยินคนเรียกตัวเองเขาก็หยุดลงและหันกลับมาเขาก็พบว่าเจ้าของเสียงคือฉูจงฉวน ท่านต้องการอะไรหรือเปล่า ลั่วอู่ถาม ฉูจงฉวนยิ้มแล้วพูดว่า ถ้าเราพบกันอีกชื่อของข้าคือฉูจงฉวน ข้ารู้ว่ามีคนจำนวนมากกำลังเรียกท่านว่านายน้อยผู้แสนโรแมนติกของตระกูลชูจงฉวน ลั่วอู่พยักหน้า ชูจงฉวนพูดอย่างสุภาพ ฉายามันก็แค่ฉายาหน้า แต่เมื่อมองดูรอยยิ้มของเขาก็รู้ได้ว่าเขาภูมิใจในฉายานั้น ชื่อของเจ้าล่ะเจ้าหนุ่ม ชูจงฉวนดูเหมือนจะต้องการทำความรู้จักกับลั่วอู่ ลั่วอู่ตอบกลับไปว่าลั่วอู่ นามสกุลลั่ว มิน่าทำไมผมสีเงิน ชูจงฉวนสงสัย เจ้าหนุ่มเจ้าดูจะไม่ใช่คนในตระกูลลั่วที่เก่งด้านการปรับแต่งปีศาจและลิงเผือกสินะ ชื่อเสียงของตระกูลลั่วเริ่มต้นจากการปรับแต่งสัตว์วิญญาณ พวกเขามีชื่อเสียงในด้านการฝึกฝนปีศาจและลิงเผือก พวกมันเป็นสัตว์วิญญาณระดับเพชรที่มีความแข็งแกร่งเป็นพิเศษ แต่อัตราในการปรับแต่งทำซ้ำนั้นแย่มาก แต่ตระกูลลั่วพวกเขามีวิธีที่ไม่เหมือนใครในการปรับแต่งความสามารถในการสืบพันธุ์ของพวกมัน ลั่วอูขยิบคิ้วของเขาและยอมรับอย่างไม่เต็มใจ ใช่แต่ข้าไม่ใช่นายน้อยของตระกูลลั่วแล้ว ข้าเป็นแค่ลูกชายที่ถูกเนรเทศ และถูกขับออกจากบ้านหลักของตระกูล ลูกชายที่ถูกเนรเทศ ชูจงฉวนมองลั่วอูขึ้นขึ้นลงลงอย่างประหลาดใจ ไม่จริงน่าถึงแม้มิติพลังวิญญาณของเจ้าจะไม่สูงมาก แต่ระดับทองแดง6ในวัยเด็กเท่าเจ้าในหมู่เพื่อนๆอย่างน้อย เจ้าก็ถือว่าเป็นระดับกลางเลยนะ ลั่วอูส่ายหัวดูเหมือนเขาไม่เต็มใจที่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ชูจงฉวนเข้าใจความหมายท่าทางของอีกฝ่ายเขาฉลาดมากที่ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ต่อแต่พูดคุยกันเพียงสองสามคำแทน เอาล่ะแล้วสาวน้อยคนนี้เป็นคนรักของเจ้าหรือเปล่า ฉูจงฉวนมองดูที่หลี่หยินและถามด้วยความอยากรู้ แก้มของหลี่หยินมีสีแดงเรื่อนางรีบส่ายหัวอย่างรีบเร่งข้าเป็นเพียงแค่คนรับใช้ของนายน้อยเจ้าค่ะ สาวใช้อย่างนั้นหรือไม่หรอกมั้ง ฉูจงฉวนพูดพร้อมกับยิ้ม แมวผีในมือของเจ้าเป็นสัตว์วิญญาณที่หายากมาก มันเป็นหนึ่งในสหายที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในหมู่นักฆ่า เป็นแบบนั้นเหรือเจ้ากะหลี่หยินลูบหูอันอ่อนนุ่มในอ้อมแขนของนางพลางรู้สึกภูมิใจเล็กน้อย ปรากฏว่าเสี่ยวหลวนเป็นสัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งมาก ข้าได้มันมาจากนายน้อยเจ้ากะ เจ้าแมวผีตัวน้อยกลิ้งเกลือกในอ้อมแขนของหลี่หยินตาสีเหลืองอำพันอันว่างเปล่า เผยให้เห็นความน่ารักอันไม่มีที่สิ้นสุด เจ้าหนุ่ม เจ้าคงต้องฝึกหนักหน่อยนะไม่อย่างนั้น ระดับมิติวิญญาณของสาวใช้เจ้าได้ตามทันเจ้าแน่ ชูจงฉวนพูดเชิงล้อเล่น ทันใดนั้นลั่วอู่ก็รู้สึกตัว หลี่หยินได้มาถึงระดับทองแดงมิติสีแล้ว โดยไม่รู้ตัว เร็วสุดๆ นางเพิ่งฝึกมาได้ไม่ถึง2 เดือนด้วยซ้ำ ดูเหมือนว่าคุณสมบัติของหลี่หยินนั้นจะสูงกว่าของตัวเขาเองมาก เนื่องจากข้าชื่นชอบในความงาม ชูจงฉวนแสดงร่องรอยของความรู้สึกลึกๆในสายตาของเขา น้ำเสียงของเขาอยู่ในระดับต่ำ และความอ่อนโยนของเขาก็เหมือนกับสายน้ำ แม่นางจะสะดวกไหมหากข้าจะเชิญท่านไปพายเรือเพลิดเพลินไปกับดวงจันทร์ยามค่ำคืน ลี่หยินก้าวถอยหลังด้วยความตื่นตระหนก ฉูจงฉวนเจ้าคิดจะทำอะไร เมื่อรู้สึกถึงความโกรธของลั่วอูหลี่หยิน ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกมีความสุข ดูเหมือนว่านางจะยังคงมีความสำคัญมาในสายตาของนายน้อย ฮ่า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 ข้าล้อเล่นนะ ชูจงฉวนขำรอยยิ้มเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจที่ประสบความสำเร็จอย่างซุกซน ถ้าอย่างนั้นข้าขอตัวไปก่อนหวังว่าจะมีโอกาสได้พบกันอีก หลังจากนั้นฉูจงฉวนก็หันหลังกลับและเดินจากไปอย่างอิสเรสี ฮ่าฮ่าสมกับเป็นคนตระกูลฉู ชูจงฉวนหนึ่งในวีรบุรุษผู้มีชื่อเสียงในแดนใต้ช่างเป็นคนที่น่าสนใจ ข่าวลือเกี่ยวกับเขาดูเหมือนจะเป็นเรื่องจริงสินะ หวังฉีพูดด้วยรอยยิ้ม ลั่วอูยักไหล่ ใช่เขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมเป็นคนที่ดีน่าคบหา หากจะมีเขาเป็นเพื่อนมันก็ไม่เลว